โอ้โหโคตรเท่เลยท่านผู้ชมดู ไม่รู้ใคร แต่เท่รู้จักอยู่ไม่กี่คนนะรู้จักแสนชัย คนหลังนู่นนะครับจำชื่อไม่ได้ แสนชัยนะ โคตรเท่เลยนะท่านผู้ชม เครื่องเสียงจัดเต็มนะ สนับสนุนโดยช้าง ตรงนี้เขาจะเป็น ให้คุณมาถ่ายรูปได้ตรงนี้นะฮะ ให้มาถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายสักภาพหนึ่งนะผู้ชม โคตรเท่เลยว่ะ พี่ถือให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ถือกล้องให้หน่อยได้ไหมครับ
ถือเฉยๆนะ
นี่ครับที่นี่เป็นช้างนะถือเฉยๆครับผม
เพราะผมใช้ไม่เป็นนะ
โอเค
อ่ะ
เยี่ยมเลยนะครับ มาได้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาถ่ายได้เลยนะครับ โคตรเท่เลย ไปครับท่านผู้ชมนะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่น่าจะเป็นนักมวย THAI FIGHT ฮัลโหล THAI FIGHT โอ้สุดยอดท่านผู้ชม THAI FIGHT ครับ นักมวยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะไงเวทีตรงกลางเลยนะครับ เฮ้ยแสนชัยเว้ย ท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาเจอกับนักมวยท่านผู้ชมพี่แสนชัยสวัสดีครับพี่โอ้โหตัวจริงเนี่ยท่านผู้ชม อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ครับชาวอุตรดิตถ์ยินดีต้อนรับพี่โอ้แสนชัยครับ เจอนักมวยตัวเป็นๆแล้วแสนชัย โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพี่เขาต่อย
เกอร์ป่ะ
ใช่แล้วเฮ้ย
สอนตัดตัวสอน
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับ อ๋อมีคนรู้จักเราด้วยวะ โอ้โหเจอแสนชัยว่ะ อยากถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปได้ไหม ว่าบรรยากาศดีดีนะฮะผมก็คงต้องไปแล้วท่านผู้ชมนะวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับสำหรับ อุตรดิตถ์นะฮะนี่ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม